ประสบการณ์กฎแห่งกรรม ตอน หลวงพ่อใช้หนี้กรรมสุนัขและแมว หลักพระอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ บอกไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าไม่เจตนาเป็นกิริยา ยกตัวอย่างโยมมารักษาศีลกัน จะรู้อย่างไรว่าศีลขาด ตอบได้อย่างเดียวคือ เจตนา ถ้าไม่เจตนา ศีลไม่ขาดหรอก ยกตัวอย่าง โยมเดินออกไป มีผ้าคลุมแมวอยู่ ก็ไม่ทราบ นึกว่าผ้าเช็ดเท้า ก็ไปเหยียบผ้าเข้า ถูกลูกแมว พอเปิดผ้าออกมา ก็ตาย เหยียบเสียเละแล้ว ศีลขาดไหม ก็ไม่ขาด แต่ใจเศร้าหมอง พี่โทเอ๋ย ไม่น่าจะมาขวางพระบาทาเลย ตายแล้ว ศีลไม่ขาด แต่ด่างพร้อย ใจเศร้าหมองเป็นกิริยา แต่หากเราสร้างความดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้โดยมารยาท หลักพระอภิธรรมอธิบายไว้ไม่ละเอียด ต้องอาศัยประสบการณ์ โดยกิริยาต้องใช้ หมายความว่าอย่างไร ยกตัวอย่าง อาตมาไปร้านโยมขายแก้ว อาตมาก็ไปเลือกแก้วโดยไม่เจตนา แก้วก็ลื่นหลุดมือแตกเพล้ง แตกแล้วอาตมาก็ต้องถามโยมแม่ค้าว่า แก้วใบละเท่าไหร่จ๊ะ ใบละสองบาทค่ะ เอาไปเลยสองบาท อ๋อ ไม่เป็นไร ท่านมีบุญคุณกับดิฉัน หลวงพ่อเจ้าคะ แค่สองบาทเท่านั้น เรียกว่า อโหสิกรรม ไม่ต้องใช้ เข้าใจไหมนี่ แต่ถ้าโยมกับอาตมาไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยสร้างความดีต่อกันเลย ก็ต้องใช้ตามระเบียบ สองบาท นี่เป็นกิริยาต้องใช้นะ ผลกรรมติดจรวด ยกตัวอย่าง อาตมาสร้างความดีกระทุ้งพื้นหอประชุม ตอนนั้นยังไม่มีหลังคา ไม่มีฝา อยู่ริมตรงข้ามทาง จะเลิกกระทุ้ง มองดูแล้วไม่มีอะไรมาขวาง ก็เหวี่ยงขอนไม้ออกไป เพื่อกองรวมกันไว้ พอดีมีสุนัขบ้านวิ่งมาจากไหนก็ไม่ทราบ ขอนไม้ชนจมูกอย่างแรง เลือดพุ่งฉูดเลย อย่างนี้เป็นกิริยา เพราะไม่ได้เจตนา สุนัขตัวนี้วิ่งมาโดยบังเอิญ เราไม่ได้เลี้ยงมันนะ ถ้าเลี้ยงมันอาจจะอโหสิกรรมให้เราก็ได้ อาตมาก็เลยไปเอารางจืดอยู่ที่หลังกุฏิอาตมา มาโขลกกับน้ำซาวข้าว กรอกเข้าไปในปากสุนัข ปรากฏว่าสุนัขฟื้น ลุกวิ่งได้เลย อยู่ต่อมาได้เดือนเดียว อาตมาไปพูดที่ศาลาประชาคมลพบุรี ตอนเพลไปฉันที่บ้านนายอำเภอ ฉันเสร็จแล้วก็ไปดูวัดสร้างใหม่ที่เมืองใหม่ ก็มีเต็นท์อยู่ คนฟังประมาณหนึ่งร้อยคน อาตมาก็ไปนั่งที่กุฏิสมภาร มีสมภารนั่งอยู่ก่อนแล้ว พอดีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สมภารก็ลุกขึ้นไปรับโทรศัพท์ในกุฏิ พออาตมาไปถึง สมภารลุกไปเท่านั้นแหละ ลมเกมาเลย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือลมแดง ภาษาชาวบ้านเรียกว่าลมบ้าหมู หมุนจนเต็นท์พังหมด คนทั้งร้อยคนไม่เป็นอะไร แต่ลมพัดไม้แปร ซึ่งแหลมพอดีเลย มาทิ่มที่จมูกอาตมาคนเดียว ถ้าสมภารนั่งอยู่ด้วยกัน ก็ต้องตายก่อน เพราะอยู่ข้างหน้า พอโดนจมูกอาตมาเลือดพุ่งแล้ว ลมบ้าหมูหายไปเลย ไม่มีอะไรอีกเลย เห็นไหมนี่ กฎแห่งกรรม โดยกิริยาต้องใช้อย่างนี้ ถ้าหากว่าเราไม่สร้างความดีเลยนะ ยังไม่รับใช้ไปใช้ชาติหน้าเลย ขอฝากไว้ด้วย ความดีจะมีอุปสรรค ถ้าเราสร้างความดี ก็ต้องมีคนด่า คนว่า ต้องทนต่อไป พระเอกในเรื่องหนังละคร ต้องลำบากอย่างนี้แหละ ถ้าใครชอบสบาย ไม่ใช่พระเอกนางเอก ใช้ไม่ได้ เป็นตัวเบ็ดเตล็ด เป็นตัวหางเครื่อง อันนี้เข้าใจนะ อาตมาก็เลือดไหลไปเลย พวกโยม รีบลุกจะมาพยุง อาตมาบอก ไม่ต้อง เรื่องเล็ก เลยเล่าให้สมภารฟัง คนที่นั่นนั่งฟังไปด้วย บรรยายธรรมะเรื่องกฎแห่งกรรมให้ฟัง ที่ศาลาประชาคม เขาให้พูดเรื่องความสามัคคี เลือดยังเต็มอยู่ที่จมูกอาตมา หมอเข้ามาจะเช็ดให้ อาตมาบอกไม่ต้อง เดี๋ยวจะเอาไว้เป็นพยาน แว่นกระเด็นไป แต่ไม่มีกฎแห่งกรรมเรื่องแว่น แว่นเลยไม่แตก เพราะเราเหวี่ยงขอนไม้ไป สุนัขไม่มีแว่น ถ้าสุนัขมีแว่น เราก็ต้องแตก เห็นชัดไหมนี่ อาตมาไปพูด นายกเทศมนตรีถามว่า หลวงพ่อ ที่จมูกมีเลือดเป็นอะไรน่ะ อาตมาบอก เฉยๆ เดี๋ยวก็รู้ เลยพูดหนึ่งชั่วโมง จบรายการว่าเป็นกฎแห่งกรรมของเรา อยู่มาไม่ช้าเป็นกิริยาอีก เมื่อปีนี้เอง พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาตมาพูดจากหอประชุมเสร็จแล้วก็ไปที่กุฏิชั้นบน ตอนตีสองแล้ว ไม่มีใครเดินแล้ว อาตมาก็เทน้ำร้อนจากกระติกใส่ขัน สาดลงมาทางหน้าต่าง แมววิ่งมาพอดีเลย ก็โดนแมว ตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อยู่ต่อมาไม่พอเดือนนะ กระติกที่มีเกลียวมันระเบิด น้ำลวกตรงหน้าขาอาตมาเลย กำลังห่มผ้าอย่างนี้ไม่รู้จักร้อน พอเลิกผ้าออกมาหน่อยเท่านั้น หนังลอกออกลึกพอสมควร แต่หายแล้วไม่ต้องดูนะ อยู่ในผ้า ถ้าไม่เชื่อจะเปิดให้ดู ลึกจริงๆเลยนะ นี่แหละเจตนา ภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนาเป็นตัวกรรมไม่ได้ เจตนาเป็นตัวกิริยา แต่สร้างความดีต้องใช้ไปเลย ชาติหน้าไม่ต้องไปใช้หนี้ ถ้าคนสร้างความดีมาก ต้องรับใช้ในชาตินี้ ถ้าคนสร้างความดี แต่ยังไม่ละความชั่ว ยังใช้หนี้ชาตินี้ไม่ได้ รวมทั้งดอกทั้งต้น ไปใช้ในนรกโน่น ใช้ชาตินี้ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมีกรรม จะไม่ดีกว่าหรือ ขอฝากไว้ด้วย เกิดมาทำไม ก็เกิดมาใช้หนี้เก่า เกิดมาสร้างความดี ใช้หนี้เก่าให้หมดไป ที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นประสบการณ์กฎแห่งกรรม จากหนังสือกรรมลิขิต ของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องสุขใจที่ได้ฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาล สวัสดีค่ะ